ทุกวันนี้มือถือแทบจะเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราแล้วใช่ไหมคะ แต่บางทีอวัยวะชิ้นนี้ก็อาจจะกำลังทำให้เราเผลอ ไม่ให้เกียรติคนอื่นโดยไม่รู้ตัว วันนี้มี สี่ มารยาทง่ายๆ ในการใช้โทรศัพท์ ที่จะทำให้เราเป็นคนที่น่าเคารพ และใส่ใจคนอื่นมากขึ้นมาฝากกันค่ะ หนึ่ง กฎเหล็กข้อแรก คนที่อยู่ตรงหน้าสำคัญที่สุดค่ะ เวลาอยู่กับใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน ลองวางมือถือคว่ำหน้าลง การทำแบบนี้คือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดว่า ตอนนี้ฉันอยู่กับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง พื้นที่สาธารณะไม่ใช่ห้องทำงานส่วนตัว พยายามอย่าคุยโทรศัพท์เสียงดังหรือเปิดลำโพงในที่สาธารณะ เช่นบนรถไฟฟ้าหรือในร้านกาแฟ เป็นการเคารพความสงบของคนรอบข้างค่ะ สาม เคารพเวลาของเขา ก่อนจะโทรหาใคร โดยเฉพาะนอกเวลางานหรือในวันหยุด ลองส่งข้อความไปถามก่อนสั้นๆว่า สะดวกคุยไหมคะ คำถามเล็กๆนี้แสดงถึงความใส่ใจที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ และ สี่ อยู่กับเขาตลอดการสนทนา พยายามอย่าทำอย่างอื่นไปด้วยระหว่างคุยโทรศัพท์ค่ะ เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดหรือเสียงล้างจาน มันทำให้คู่สนทนารู้สึกได้ทันทีว่าเราไม่ได้ใส่ใจเขาเต็มที่ การให้เกียรติทางโทรศัพท์ง่ายนิดเดียวค่ะ มันคือการทำให้คนที่เราสื่อสารด้วยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ถูกมองเห็นและถูกรับฟัง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของทุกความสัมพันธ์เลยค่ะ ถ้าคุณอยากดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น และพัฒนาตัวเองให้เติบโตในทุกๆด้าน อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้นะคะ เรามีเคล็ดลับดีๆ อีกมากมายรอคุณอยู่ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ